สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาคั่วงากันนะครับผม งาขาวนะครับ คั่วงาเพื่อจะเอาไว้กินกับกาแฟกินกับขนมนะครับ จริงๆแอดมินเป็นคนชอบที่จะชอบกินงามากเลยนะครับ ที่เขาใส่ขนมใส่อะไรมา แต่มันจะเป็นหวานน่ะ มันขนมหวาน แต่ทีนี้เราซื้อมาเลยครับ งาก็ไม่ได้แพงนะครับผม เราซื้อมาจากตลาดนะครับ <coughs> ที่เขาแพ็คขายครับ แล้วก็มาคั่ว แล้วก็ใส่กระปุกนะครับ ไว้โรยกับข้าวหรือโรยขนมที่เรากินนะครับ แต่ของผมเนี่ย เอาไว้โรยใส่กาแฟนะครับ คือผมกินกาแฟดำนะครับ กินกาแฟดำ ไม่ได้ใส่อะไรเลย มีใส่น้ำมะนาวนะครับ อืม ทีนี้ก็จะเอาจะตักใส่ทุกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้บดนะครับผม ชอบที่จะเคี้ยวเป็นเม็ดๆไปด้วย มันมันปากดีนะครับ มันฟิน เออ เนี่ย มันให้ประโยชน์นะครับงาครับ เพื่อนๆ เข้าไปดูข้อมูลได้นะครับ เป็นไขมันดีนะครับ ดีต่อสุขภาพนะครับ เป็นวิตามิน บี พวกนี้บำรุงข้อบำรุงกระดูกได้นะครับ ดีแน่นอนครับ ข้อมูลละเอียด ผมไม่อยากพูดมาก เดี๋ยวว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆไปค้นสืบค้นได้นะครับผม เอาเป็นว่า กินงากันนะครับ งาขาวงาดำครับ วันนี้กินงาขาวก่อน ใส่กระปุกไว้พอหมดแล้วผมก็จะคั่วงาดำ สลับกินไปครับ ไม่ ไม่อยากกินซ้ำๆเดิมๆนะครับ โอ้ เริ่มจะหอมแล้วเพื่อนๆ ออกเหลืองๆหน่อยละ เดี๋ยวก็จะได้ครับหอมแล้วครับ มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ เวลาเราเคี้ยว หรือเราโรยใส่อาหารก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เป็นขนมก็ได้ เป็นของหวานก็ได้ เป็นกับข้าวก็ได้นะครับ พวกซุปหน่อไม้ พวกซุปถั่วอะไรพวกนี้นะครับ เห็นเขาทำกัน ใส่กล้วยฉาบก็ได้ กล้วยทอดก็ได้ นี่ แต่ผมเน้นเอามาไว้กินใส่กระปุกไว้กินกับกาแฟนะ ผมจะใส่ใส่กระปุกถือไปด้วยนะครับ ติดรถไปด้วย แล้วก็เคี้ยวกินเล่น บางคนว่าทำไมไม่บด มันจะได้ธาตุอาหารที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จริงนะครับ แต่ว่าผมชอบแบบมันได้เคี้ยวมันด้วย เม็ดเล็กๆนะครับ มันฟินครับผม ส่วนไหนที่ไม่ได้เคี้ยวมันหลุดรอดลงลำไส้ไปไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับใกล้จะได้แล้วครับ โอเค เห็นไหม สวยแล้วครับ สีสวยแล้ว อ่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้มาทำกิจกรรมคั่วงากันครับ สวัสดีครับผม